น้องเวทมนต์ร้องเพลงเก่งมาก ใบเตยเผยข้อความแท็กตรงถึงดีเจแมน มีหลากหลายโมเมนต์ออกมาให้ได้เห็นผ่านทางอินสตาแกรมอยู่ตลอดสำหรับนักร้องสาวใบเตย หรือใบเตยอาร์สยาม ล่าสุด สาวใบเตยได้โพสต์คลิปร้องเพลงกับลูกสาวน้องเวทมนต์เพื่อสื่อถึงอารมณ์ในตอนนั้น โดยทั้งคู่ได้เลือกร้องเพลงสากลพร้อมถ่ายทอดอารมณ์ของความคิดถึงอย่างสุดใจ ทั้งนี้ใบเตยยังได้เขียนแคปชั่นไว้ทั้งยังแท็กไปที่สามีดีเจแมน จากนั้นเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจยกใหญ่ ซึ่งบางคนถึงกับบอกด้วยว่าแอบน้ำตาคลอไปตามๆกันจริงๆ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ